สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยมีที่ดินแปลงสวยมานำเสนออีกหนึ่งแปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 27 เมตร ลึกอยู่ที่ประมาณ 168 เมตรค่ะ ลักษณะที่ดินนะคะ เป็นบึงน้ำด้านหลัง ประมาณ 2 ไร่นะคะ ด้านหน้าเป็นที่ดินถมแล้วนะคะ เสมอถนนค่ะ มีหลักหมุดบอกชัดเจนนะคะของที่ดิน ตัวคันตัวนี้ก็เป็นที่ดินในโฉนดเหมือนกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ มองเห็นวิวภูเขานะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะทำรั้วรอบขอบชิดไว้หมดแล้วซ้ายขวาด้านหน้านะคะ สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลย ที่ดินทำเลนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านพักต่างอากาศนะคะ รีสอร์ทร้านอาหารนะคะ หรือทำสไตล์คาเฟ่ในน้ำนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมเลย และเป็นกระแสมากมายเลยนะคะ หรือถ้ามองน้ำอีกทีก็คือการทำกิจกรรม adventure นะคะ เปิดเป็นคาเฟ่ด้านบน แล้วก็เป็นกีฬาในน้ำด้านล่างนะคะ เป็นกีฬา wakeboard นะคะ เป็นที่นิยมเหมือนกัน เพราะว่าในจังหวัดนครนายกเนี่ยยังไม่มีเหมือนกันนะคะ สามารถทำให้คนที่เดินทางมาพักผ่อนเนี่ยสามารถมีกิจกรรมทำเพิ่มเติมอีกนอกจากมาเที่ยวน้ำตกภูเขานะคะ การเดินทางเข้าออกของที่ดินแปลงนี้นะคะ สะดวกมากเลยค่ะ เพราะว่าห่างจากถนนเส้นหลักนะคะ เพียง 250 เมตรค่ะ อยู่ด้านหลังฟาร์มแกะนครนายกนะคะ เพียง 150 เมตร แล้วก็เดินทางไปตลาดเท่งเถิดเทิงนะคะ เพียง 350 เมตรค่ะ การเดินทางเข้าจากกรุงเทพนะคะ เริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 81 กิโลนะคะ ขับรถเพียงชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว หรือว่ามาจากเส้นสุวรรณภูมินะคะ เพียง 99 กิโลค่ะ ก็ไม่เกิน 2 ชั่วโมงเช่นกัน การเดินทางไปเขื่อนขุนด่านนะคะ ใช้เวลาเพียง 10 กว่านาทีนะคะ เพียง 14 กิโลค่ะ แล้วก็ไปน้ำตกสาริกานะคะ เพียง 9.3 กิโลค่ะ ใกล้ตลาดร้านค้าโลตัสนะคะ รัศมีไม่เกิน 10 กิโลเมตรแน่นอนค่ะ ซึ่งเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย วัดน้ำตกภูเขานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เสนอขายอยู่ที่ราคายกแปลงนะคะ 3 ไร่ 2 งาน 45 ตารางวาอยู่ที่ 3,990,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์โทร 0909839858 ค่ะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ